ชาวบ้านแห่ขอโชคไอ้ไข่หลวงพ่อสีชมพูวัดดังเมืองสุพรรณหลังให้โชคถูกรางวัลที่1ยันถึงรางวัลเลขท้าย2ตัวเพียบ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ไปที่วัดเถรพลายนะคะตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วัดแห่งนี้นะคะ มีหลวงพ่อนะคะ ทั้งองค์นี่เป็นสีชมพูนะคะ ชาวบ้านนี่ ให้ความเคารพศรัทธามากนะคะ และว่ากันว่านะคะที่วัดเถรพลายแห่งนี้นะคะมีคนดวงเฮงนะคะถูกรางวัลที่1มาแล้วนะคะ โดยในงวดที่ผ่านมานะคะปรากฏว่ามีคนถูกรางวัลที่2และเลข ท้าย3ตัวนะคะรวมถึงรางวัลที่3ด้วยนะคะแล้วก็เลขท้าย2ตัวอีกหลายรางวัลเลยนะคะ ซึ่งทำให้คนเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ แล้วก็บางคนก็มาปิดทองนะคะมีดตัดหวายลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะขนาด520เซนติเมตร สูง120เซนติเมตรน้ำหนัก 1,000 กิโลกรัม รวมถึงรูปปั้นไอ้ไข่ภายในวัดเถรพลายด้วยนะคะนี่เลยนะคะ ยิ่งใกล้วันหวยออกนะคะยิ่งจะมีประชาชนเดินทางมาทั้งวันเลยนะคะ มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสีชมพูนะคะพร้อมนำของมาถวายแก้บนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงประทัดของเล่น และรูปปั้นไก่นะคะมาถวายแก้บนไอ้ไข่นะคะ จนเสียงประทัดที่วัดแห่งนี้นะคะก็ดังสนั่นหวั่นไหว ทั้งวันเช่นเดียวกันนะคะ ที่วัดไหนมีไอ้ไข่วัดนั้นจะ มีเสียงประทัดดังตลอดทั้งวันเลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ สำหรับไอ้ไข่นะคะ ก็ไม่ได้น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะคะมีคนเดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่เช่นเดียวกันนะคะซึ่งไอ้ไข่ที่นี่นะคะมีขนาดเท่าองค์จริง เท่ากับที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ ซึ่งวัดเถรพลายนะคะนำมาไว้ให้ประชาชนที่มีความศรัทธาเลื่อมใสนะคะมาขอโชคขอลาภขอพรไอ้ไข่นะคะ แล้วก็ได้ทำพิธีบวงสรวงไปเมื่อวันที่30สิงหาคมที่ผ่านมานะคะโดยชาวบ้านต่างมาจุดธูปเทียนบูชาและอธิษฐานขอพรกันอย่างคึกคักเลยนะคะ แล้วก็ได้โชคลาภจากไอ้ไข่จริงๆนะคะ หลังจากผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่ามีผู้ถูกรางวัลที่2และที่3และก็เลขท้าย3ตัวนะคะ และก็เลขท้าย2ตัวอีกหลายรางวัลเลยนะคะ ได้เดินทางนำสิ่งของมาแก้บนไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่อยู่ที่วัดเถรพลายนะคะ พร้อมกับกราบไหว้ยอดเจดีย์เนื้อสำริดอายุกว่า300ปีนะคะ พร้อมทั้งปิดทอง มีดตัดหวายลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มีขนาดความยาว 520 เซนติเมตรนะคะ สูง 120 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,000 กิโลกรัมด้วยนะคะ โดยผู้ที่โชคดีนั้นก็คือนางสาวชรันดานะคะ จำปาทองอายุ 32 ปีนะคะ เป็นแม่ค้าขายขนมที่เดินทางมาปิดทองและนำน้ำแดงมาแก้บนนะคะ เธอเล่าว่านะคะได้มาขอพรไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์นะคะ ที่อยู่ที่วัดเถรพลายนะคะ ก่อนที่ สลากกินแบ่งจะออกนะคะ พร้อมบูชาไอ้ไข่และขอโชคลาภนะคะ แล้วก็ไปหาซื้อเลข 98 นะคะ แล้วก็ 523 ซึ่งเป็นเลขทะเบียนรถนะคะ หลังผลออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ปรากฏว่าเธอถูกจริงๆนะคะ นั่นก็คือเลข 813523 นะคะ ซึ่งตรงกับรางวัลที่ 3 นะคะทำให้เธอดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะ ที่ได้โชค รวมแล้วนะคะ รวมเป็นเงินแล้วประมาณ 200,000 บาทนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีนางสาวสำเลียงวังการอายุ 65 ปีนะคะ ซึ่งถูกรางวัลที่2จำนวน2ใบนะคะ จากสลากหมายเลข 071298 นะคะ และก็เลขท้าย2ตัว 98 รวม6ใบนะคะ ก็ได้มาจุดประทัดแก้บนจำนวน 10,000 นัดนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีคนถูกเลขท้าย3ตัวและ2ตัวอีกเยอะแยะมากมายนะคะ มาจุดประทัดแก้บนกันนะคะ เมื่อรู้ว่ามีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ แล้วก็รางวัลที่2ที่3แล้วก็เลขท้าย3ตัว2ตัวนะคะ ยิ่งทำให้คนเดินทางมาที่วัดเถรพายมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงมาขอโชคขอลาภขอพรหลวงพ่อสีชมพูด้วยนะคะ นี่เลยนะคะทำให้วัดแห่งนี้นะคะ บรรยากาศนี่มีคนเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ มาแก้บนมาขอโชคขอลาภนะคะ มาขอโชคขอลาภไอ้ไข่แล้วก็หลวงพ่อสีชมพูนะคะ สำหรับวัดเถรพลายนะคะ เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ภายในวัดแห่งนี้นะคะมีพระเจดีย์อายุกว่า 400 ปีนะคะ ประวัติพระเจดีย์เป็นเจดีย์ยุคโบราณก่อด้วยอิฐมียอดเจดีย์เป็นเนื้อสำริดเก่านะคะ มีลักษณะ ดอกบัวหงาย7ชั้นนะคะ สันนิษฐานตั้งชื่อวัดตามประวัติที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีที่ดอนเจดีย์แล้วขุนศึกผู้ใหญ่แวะพักรบเพื่อให้ทหารและช้างพลายได้พักก่อนที่จะเดินทางไปบ้านหนองสาหร่ายนะคะ จึงเป็นที่มาของการตั้งชื่อวัดเถรพลายนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าช้างของขุนศึกผู้ใหญ่นะคะ และก่อนที่จะเดินทางออกรบ เพื่อกระทำยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้สร้างพระขุนแผนขึ้นเพื่อมอบเป็นขวัญและกำลังใจแก่ทหารนะคะ และส่วนหนึ่งนำมาบรรจุไว้ที่ เจดีย์วัดเถรพลายนะคะ ที่วัดเถรพลายนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ชาวบ้านชอบไปขอโชคขอลาภขอพรนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อสีชมพูนะคะ หลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อดำนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ มีไอ้ไข่มาแล้วนะคะ ท่านไหนอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะคะ หลวงพ่อสีชมพูนะคะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อันงดงามนะคะ ที่ประทานความรักความเมตตาความสำเร็จ ก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านมากนะคะ ว่ากันว่านะคะ หลวงพ่อสีชมพูนะคะ ได้สร้างความฮือฮาเป็นข่าวโด่งดังไปเมื่อ ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่ามีชาวบ้านนะคะ ได้รับโชคจากเลขหางประทัดนะคะ ในงานฉลองครบรอบ 9 ปีของหลวงพ่อสีชมพูนะคะ ถูกรางวัลที่1มาแล้วนะคะ และก็อีกหลายรางวัลนะคะ โดยหลวงพ่อสีชมพู พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปสมเด็จพระพุทธพรหมโลกานันท์ไตรสวรรค์ ปฐมบรมศาสดาปางสมาธิ สีชมพูประดับพลอยนะคะ ที่มีกลุ่มพรหมโลกนะคะ สร้างถวายเป็นพระราชกุศลและ เฉลิมพระเกียรติพ่อของแผ่นดินเนื่องในวันที่ 5 ธันวาคม 2555 นะคะ เชื่อว่าถ้ามาขอพรจาก หลวงพ่อสีชมพูจะสมหวังดังปรารถนานะคะ นอกจากนี้นะคะที่วัดเถรพายนี่ยังมี รูปปั้นยักษ์ขนาดใหญ่นะคะ สูงกว่า 4 เมตรด้วยนะคะ ก็มี ของให้บนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภเยอะแยะเหมือนกันนะคะ ที่วัดเถรพายนะคะ เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยานะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ด้วยนะคะ ยิ่งจะทำให้วัดแห่งนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีคนถูกหวยรวยเบอร์ เฮงกันเยอะแล้วนะคะ หลายรางวัลออกจากที่นี่แล้วนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ มีชาวบ้านจาก จังหวัดนนทบุรีนะคะ เดินทางมาเขย่าเซียมซีนะคะ ขอพรหลวงพ่อสีชมพูนะคะ หลังจากที่ได้ยินชื่อเสียงมานานนะคะ แล้วก็มาขอโชคนะคะ หลังจากได้ยินเสียงเล่าลือว่า ขอแล้วเฮงนะคะ ขอได้ แล้วก็ถูกรางวัลใหญ่กันนะคะ ที่วัดแห่งนี้นะคะ จึงเดินทางมากราบไหว้ขอพรนะคะ พร้อมเขย่าเซียมซีนะคะ เขาได้เลขนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ 17 นะคะ แล้วบอกว่าจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภ หลวงพ่อสีชมพูหรือไอ้ไข่นะคะ ก็ไปได้นะคะ ที่วัดเถรพลาย อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ